มันจะเป็นนุ่มแรงดิ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ทางนุ่มมันแม่
ใครเนี่ยใครเนี่ย ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ทางหัวนมแม่มัน น้ำมันมีมันเลย
ดีครับ นี่
ใส่โบะเจ้าไม่ใส่เลยมั้ย
เย้
ใส่ได้จะกลัว
น้องออน
ไปเอา
เดี๋ยวไปนี่ไปขี่ก้อนเยี่ยวข้าว
น้องออนมีน้องแล้วนะครับยินดีต้อนรับนี่สมาชิกใหม่ครับ
โอ้เอาคือ
น้องออนมีน้องแล้ว
มันบอกมัน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล น้องออนของเรามีน้องแล้วนะครับ
เราจะเข้าไหม
เราไปอยู่ว่าตาต้อย
โล สร้างหน่อยเร็วดีเลย
นอกแข็งแรงเนาะ
เฮ้ยยังไง ทักเสือกแลนเลยเหรอ แลนตามเลยเหรอ
ตัวผู้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ชื่อว่าจังไดนี่จันเตย
ยักแล้วก็เขาตั้ง
เออยังไม่มีชื่อครับ
เขาตั้งเลย
น้องอ่อนของเรามีน้องแล้ว เย็นนมอยู่ทางพุ่นบ่ละขึ้นหันไปทางหลัง
ใส่แล้ว
ตื่นใจดื้อมันได้โลก
แข็งแรงดีเนาะ
มันฉีดเลาะทางหัวนมแม่มันนะ
มันเต็มแสดงว่าเต็มขวบเลยเนาะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เราไม่ได้โทรบอกพวกคนไหนครับ
ฮะ
เราไม่ได้โทรบอกพวกคนไหน
คือล่อเขามาเผาสั่งเรา
เขาก็นอนอยู่นี่เพื่อน อ๋อ
คือล่อเขามาเผาสั่งเรา
โอ้เขานอนอยู่กระท่อมเขาบอก
อาจจะแม่น
ออกเมื่อคืนนะครับน้องชายน้องออน
หน่อยดูมันก็
แข็งแรงมากครับ
ของเขา
น้ำไรวะ
ของราคาเป็นนานเขามานอนเผาเองนี่เนาะ
แรกมันดี
อันนี้ของตะตรงเขาโมมีงานแล้ว
อ๋อ
ไม่มีมัน
อยู่กระหม่อม
ก็ไม่มีกัน แหลกดีกว่าที่งอกส่วน
ไม่ทันได้ถูกดูดพอ
น้ำนมบ่ บอกแหลกมือเลย
น้ำนมไม่ค่อยดี
อยู่ในมิ่งออกทางเดียวทางเดียว มึงเอาจะเกลียดมือ
อายะเอนี่มาแล้วมาแล้วมาโชว์แล้ว โชว์ตัวแล้ว
อ๋อ
ดิ
อ๋อ
เราไม่อยู่
น้องชายนะครับน้องชายน้องออนในน้องชายนะครับ แข็งแรงมาก
รับปากนั่งเลยนะ มา
กิ้วกิ้วกิ้ว
แม่งเล่นกีฬาน้ำแม่มัน
เนี่ย
เนี่ยแล้วดูดิ
มาแล้วบ่ อาจารย์เอ๋ ไหนไหนดูหน้าหน่อยสิ ดูหน้าหน่อยสิ ดูหน้าหน่อยสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปละไปละตอกมา ตอกมา เดี๋ยวไปแค่นี้เนาะนะครับเสียงรถมาแล้ว
อะโตโตโท
ไปละไปแล้วไปแล้ว
อะโทโทโท